สวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาพบกับช่องเกจิดังแห่งสยามอีกแล้วนะครับ วันนี้ทางช่องของเราได้นำเรื่องราวพระเครื่องที่เรียกว่าเป็นสุดยอดแห่งสายเมตตามหานิยม ที่เรียกกันว่าหากเอ่ยชื่อแล้วทุกคนต้องรู้จัก นั่นคือ พระขุนแผนผงพายกุมาร มูลค่าหลักล้านศักดิ์สิทธิ์แห่งหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ พระขุนแผนผงพรายกุมารของหลวงปู่ทิม เกิดจากที่หลวงปู่ทิมคิดอยากจะช่วยวิญญาณของศพ รวมทั้งลูกในท้องของผีพราย หลวงปู่ทิม ทุกครั้งที่ท่านทราบว่ามีคนฆ่าตัวตายที่ไหนท่านจะสั่งให้ลูกศิษย์ ไปนำผงเถ้าหรือแม้แต่เส้นผมที่เป็นสังขารของผู้เสียชีวิต มาสร้างพระเพื่อให้ดวงจิตได้สร้างบุญกุศล เสมือนได้ใกล้ชิดพระ เป็นการช่วยดวงวิญญาณทางตรงเลยนะครับ แสดงถึงความมีเมตตาของท่าน ดังนั้น ทุกครั้งที่หลวงปู่ทิมได้ทราบหรือมีคนมาบอกว่ามีคนฆ่าตัวตายหรือตายโหง หลวงปู่ทิม จะสั่งให้นำผงเถ้าไม้พลิกศพ แม้กระทั่งน้ำมันจากการเผาศพ เพื่อนำมาทำพระครับ เพราะคนที่ตายโหงนั้น จะต้องมีชีวิตในปรภพ ไปจนกว่าจะสิ้นอายุไขนั่นเอง โดยหลัก ก็คือผีเร่ร่อนนั่นแหละครับ หลวงปู่ทิมท่านสงสารจึงให้ดวงวิญญาณเหล่านั้นมาอยู่ในพระ จะได้ไม่ต้องเล่ร่อนอีกต่อไป และจะช่วยให้ได้เกิดกุศลเพื่อสร้างบารมีและวิญญาณจะได้อยู่ในภพที่ดีต่อไป ดังนั้น พระขุนแผนผงพายกุมารดีนอกและดีในนั่นหมายความว่าเจตนาในการจัดสร้างก็แสนดีมวลสารก็ถือว่าสุดยอด และยังมีดวงจิตที่จะสร้างบุญที่เป็นตัวช่วย ผู้ที่แขวนพระเครื่องรุ่นผงพรายกุมารนั้นเรียกว่าไม่ธรรมดานะครับ จึงทำให้พระผงพรายกุมารใช้แล้วเห็นผลมากที่สุด อีกประเด็นหนึ่งที่ต้องสนใจ จากประสบการณ์ว่าทำไมพระผงขุนแผนผงพรายกุมารจึงเป็นพระที่ใช้แล้วดีเห็นผลมากที่สุด จากการศึกษาทดลองและจากผู้ที่สื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นั้น รวบรวมมาได้ว่า โดยทั่วไปพระเกจิที่สร้างวัตถุมงคลดังๆล้วนเป็นพระอริยบุคคลในระดับอาคานามีหรือพระอรหันต์นั่นเอง จิตของท่านเหล่านี้เป็นผู้ไม่มีกิเลสไม่มีความอยาก ไม่มีความสนใจในเรื่องของทรัพย์สินชื่อเสียงลาภยศ หรือแม้กระทั่งเรื่องเมตตามหานิยมหรือเรื่องเสน่ห์ ยกตัวอย่าง เราไปเจอท่าน ขอให้ท่านทำให้เรามีเงินมีทอง มีสมบัติมีภรรยาท่านก็จะพูดกับเราว่า สมบัติเป็นของนอกกายเงินทองมีมากก็ทุกข์ มีลาภก็ต้องเสื่อมลาภดังนั้นเมื่อจิตของท่านไร้ซึ่งกิเลสแล้วจึงไม่สามารถจะเสกพระหรือบรรจุให้มีพุทธคุณในด้านกิเลสสมบัติลงไปได้เลย ในพระเครื่อง ที่เรียกว่าที่เสกโดยพระอริยะทั้งหมด ในไทยจึงเด่นในด้านคงกระพันชาตรีเมตตามหานิยมและแคล้วคลาดเป็นส่วนใหญ่ เพราะเกิดจากอภิญญาจิตของพระอริยะ ซึ่งไม่มีกิเลสในจิต ดังนั้นพระเครื่องโดยมากจึงดลบันดาลโชคลาภเงินทองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเจ้าชู้คู่ครองไม่ได้ เพราะเป็นสิ่งที่พระสงฆ์จะไม่แนะนำหรือทำให้ลูกศิษย์ อริยะจะสอนให้คนลดละเลิกกิเลสไม่สอนให้คนมีกิเลสเพิ่มนั่นเอง แต่ด้วยปัญญาของหลวงปู่ทิมท่านไม่มีภรรยาไม่เคยมีแฟนไม่เอาลาภยศเงินทองใดๆแม้กระทั่งท่านไม่มักมากในกามหรือการกิน การอยู่ท่านก็อยู่แบบสมถะ ดังนั้นท่านจึงเสกพระให้มีเงินมีทองมีโชคมีลาภลาภยศให้กับลูกศิษย์ไม่ได้ แต่ท่านมีสุดยอดเทคนิค ที่เรียกว่าต้องแยบยลเลยทีเดียวครับ โดยที่ท่านได้ใส่จิตปุถุชนที่ยังมีกิเลสตัณหาและ อาสวะ เอาไปอยู่ในพระนั่นเองครับ ปุถุชนที่อยากได้อยากมีท่านจึงนำวิญญาณคนธรรมดาลงไปในพระ แล้วนำพลังพุทธคุณของท่านให้พรายในองค์พระนั้นนำไปใช้ นำไปบันดาลให้ผู้แขวนเปรียบเสมือนนายก ให้สิทธิ์ ให้เงินในคลังแก่รัฐมนตรีก็นำไปบริหารจัดการแก่ประชาชนนั่นเองครับ หลวงปู่ทิม อัดพลังอภิญญาไว้ในพระเพราะพรายเป็นคนนำพลังของท่าน ไปดลบันดาลโชคลาภยศสรรเสริญเสน่ห์ให้แก่ผู้ได้แขวนอีกทอดหนึ่ง ซึ่งพลังจากหลวงปู่ทิมตรงๆทำไม่ได้นะครับ ดังนั้นจึงไม่แปลกที่หลวงปู่ทิมจะบอกกับคุณธงชัยเมื่อปี 2518 ซึ่งเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดของท่านนะครับ ได้กล่าวไว้ว่าขุนแผนผงพรายกุมารคือพระที่ดีที่สุดของท่าน สามารถคุ้มครองได้3โลก การทำผงพรายกุมารของหลวงปู่ทิมอันเลื่องลือ ที่จัดทำขึ้นโดย หมอหลาบ เป็นผู้รับอาสา โดยนำกะโหลกพรายมาเป็นส่วนผสมสำคัญเมื่อหลวงปู่ทิมเสกพระผงกุมารเสร็จแล้วจึงนำผงวิเศษอื่นๆและผงว่านอีก108เพื่อมากดพิมพ์พระตามต้องการเช่น พระพิมพ์เสียนโตพระพิมพ์ศิวลีพระพรายเดี่ยวพระพรายคู่ และพระขุนแผน หลวงปู่ทิมกล่าวว่าหากได้พระผงพายกุมารแล้วให้ผสมที่สร้างขึ้นนี้จะมีความศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นเป็นยิ่งนัก เพราะมีอานุภาพแห่งพรายกุมารมหาทูตแฝงอยู่ด้วยและขอช่วยเหลือเอื้ออำนวยพรให้สำหรับลูกศิษย์ลูกหา สุดยอดวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมที่เรียกว่าเป็นที่นิยมและแสวงหากันมากนั้นได้แก่พระผงพายกุมารพิมพ์ใหญ่ตะกรุดสาริกาคู่ซึ่งปัจจุบันมีการแยกพิมพ์ออกเป็น3พิมพ์คือบล็อกลองพิมพ์บล็อก2และบล็อกแรกพิมพ์นิยม บล็อกลองพิมพ์ได้เนื้อผงกุมารผสมอยู่เยอะ บล็อก2ได้สิ่งมงคลเยอะเช่นมีเส้นเกศา เล็บหลวงปู่มีตะไบทองเป็นต้นส่วนบล็อกแรกพิมพ์นิยมนั้นได้ความสวยงามทำให้ค่านิยมสูงกว่าอีก2พิมพ์ การเรียกว่าพระผงพายกุมารนั้นที่เกี่ยวพันไปถึงเรื่องราวของขุนแผนแสนสถานนั่นเกิดจากรูปลักษณะของพิมพ์พระ ที่คล้ายพระขุนแผนกรุบ้านกลางและกรุวัดใหญ่ชัยมงคลคือเป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมและยังทำเป็นรูปองค์พระพุทธชินราช ในซุ้มเฉกเช่นเดียวกัน เรียกว่าถือว่าเป็นสุดยอดพระเครื่องในสายเมตตามหานิยมอีกรุ่นหนึ่ง ที่ได้เรียกว่ามีพุทธาคมที่เห็นเป็นประจักษ์ทั่วทั้งประเทศไทย ด้วยเหตุนี้ทางช่องเกจิดังแห่งสยามจึงได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับพระเครื่อง รุ่นขุนแผนผงพายกุมารได้มานำเสนอและให้พี่ๆได้รับรู้ข้อมูลบางส่วนนะครับ และในทุกครั้งหากพี่ๆมีประสบการณ์หรือเรียกว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถพิมพ์มาได้เลยนะครับในช่องแชททางเราเปิดและรับฟังทุกความเห็นวันนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ